ในงานนี้นะผมยอมลงทุนประมาณหมื่นกว่าบาทเลยนะครับเพื่อที่จะสร้างบ้านกระรอกนะครับรอบต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับเพราะว่ากระรอกตัวนี้เนี่ยแฟนผมเนี่ยเขาเอามาเลี้ยงตั้งแต่มันยังเด็กๆนะครับยังไม่ลืมตาเลยนะครับและทีนี้พอเลี้ยงไว้ในบ้านปัญหาที่เจออย่างหนึ่งก็คือเรื่องของนะครับความสะอาดนะครับความ กลิ่นต่างๆที่เกิดขึ้นนะเพราะว่ากรงที่ใช้ ไว้กระรอกเนี่ยนะครับถ้าเราไม่ ทำความสะอาดสักไม่เกินหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันก็เริ่มมีกลิ่นนะครับ อะไรต่างๆแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าผมอยากจะสร้างเป็นกรงกระรอกขึ้นมาเลยนะครับรอบกับต้นไม้หนึ่งต้นนะลักษณะก็คือจะประมาณนี้นะครับผมก็เลยมาเลือกต้นไม้ภายในบ้านนะครับก็คิดว่าต้นที่เหมาะสมที่สุดก็จะเป็นต้นมะม่วงต้นนี้นะครับ แต่ผมจำเป็นนะครับที่จะต้องตัดกิ่งมะม่วงเนี่ยออกบางส่วนนะเพื่อไม่ให้ขนาดเนี่ยมันใหญ่แล้วก็สูงจนเกินไปนะครับ
อย่างนี้นะเราก็เชื่อมกันได้แล้วก็
ในการสร้างโครงสร้างครั้งนี้นะผมไม่สามารถที่จะสร้าง
เข้าเข้าต้นไม้
ณตำแหน่งพื้นที่ได้เลยเพราะว่าความสูงเนี่ยมันสูงมากเกินไปครับผมไม่มีนั่งร้านหรืออะไรเนี่ยขึ้นไปเชื่อมด้านบนนะวิธีการผมก็จะเชื่อมจากอีกฝั่งหนึ่งที่มันต่ำกว่าก็คือฝั่งทางด้านกว้างนะครับแล้วเราก็จะพลิกตัวโครงสร้างเนี่ยไปครอบกับต้นมะม่วงอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งในงานนี้ผมก็จะเลือกความกว้างแล้วก็ความสูงเนี่ยอยู่ที่สามเมตรแล้วก็สูงอยู่ที่สี่เมตรเอ้ย สี่จุดห้า เมตรทั้งหมดเลยนะเพื่อให้มันครอบกับตัวต้นมะม่วงของเราได้นะผมจะทำให้เสร็จเนี่ยทั้งสามด้านเลยครับ โดยการเชื่อมโครงสร้างทั้งหมดแล้วก็จะเว้นด้านหนึ่งนะด้านที่เราจะพลิกเข้าไปครอบกับต้นมะม่วงเพื่อไม่ให้โครงเหล็กเนี่ยมันไปขวางนะฮะเราจะสามารถพลิกกลับเก้าสิบองศาแล้วไปครอบต้นมะม่วงได้
หลังจากที่ผมเชื่อมโครงสร้างทั้งสามด้านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสิ่งที่ทำถัดมาก็คือการทำสีกันสนิมนะครับซึ่งสีที่ผมใช้ก็จะเป็นสีของ Hero ทู in วัน ตัวนี้นะครับนำไปทาโครงสร้างเหล็กทั้งสามด้านที่เราได้ทำไว้ทั้งหมดได้เลยครับ โดยแนะนำว่าให้ทาทั้งหมดสองเที่ยวนะครับแต่ละเที่ยวก็ทิ้งให้ห่างกันประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับซึ่งสีตัวนี้สามารถที่จะแห้งได้รวดเร็วนะภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็สามารถทาสีได้เสร็จนะครับจากนั้นผมก็จะเอาตัดนะครับในส่วนของตัวตะข่ายอันแรกนะครับที่เป็นตะข่ายขนาดหนึ่งนิ้วคูณหนึ่งนิ้วเนี่ยมาติดกับโครงสร้างเหล็กทั้งสามด้านทั้งหมดโดยรอบเลยนะครับก็ตัดให้ได้ขนาดแล้ววิธีการยึดก็ใช้วิธีการง่ายๆโดยการใช้เป็นลวดนะครับในการยึดทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัว cable tie สแตนเลสเนี่ยรัดเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มันขาดหรือว่าหลุดนั่นเองนะครับ
ถัดมานะครับผมจะติดตะข่ายชั้นที่สองซึ่งตะข่ายชั้นที่สองเนี่ยจะมีความถี่มากกว่าตะข่ายชั้นแรกครับซึ่งตะข่ายชั้นนี้เนี่ยผมจะใช้ติดเพื่อป้องกันพวก งูนะครับไม่ให้เข้าไป ทำร้ายกระรอกนะครับวิธีการติดตะข่ายทั้งสองชั้นนี้นะครับผมก็จะใช้เป็นลวดในการเย็บนะครับให้ลวดทั้งสองชั้นเนี่ยมันยึดติดกันเลยนะครับใจจริงอะผมต้องการติดตะข่ายแค่ชั้นเดียวแต่เนื่องจากผมหาตะข่ายแบบชั้นแรกที่มีรูเล็กๆเนี่ยไม่ได้นะครับซึ่งตะข่ายชั้นแรกมันมีความเส้นใหญ่แล้วก็แข็งแรงนะครับแต่ผมหาขนาดที่มันมีเล็กกว่าหนึ่งนิ้วเนี่ยไม่ได้ก็เลยแนะนำนะครับถ้าท่านใดจะทำเนี่ยควรหา ตะข่ายนะครับแบบชั้นแรกนี่แหละครับแล้วก็ให้ความถี่มันน้อยหน่อยเราจะได้ติดชั้นเดียวได้จบเลยนะครับแต่ของผมเนี่ยมันหาไม่ได้ก็เลยต้องใช้วิธีการนี้ซึ่งผมลองยกด้วยกันเองเนี่ยนะครับเท่าที่กำลังมีนะก็คือให้น้าผมเนี่ยช่วยยกแล้วก็ดันสุดๆเนี่ย
มันก็ไม่สามารถที่จะพลิกได้นะครับ ผมก็เลยหาตัวช่วยโดยการที่จะใช้เป็นถุงทรายนะครับ ใส่ถุงทรายเข้าไปสักสองถุง ถุงละประมาณสัก สามสิบกิโลได้นะครับผม แล้วก็จะเอาถุงทรายตัวนี้นะครับ ไปห้อยที่บริเวณด้านปลาย ฝั่งที่เป็นด้านฐานนะที่เราจะพลิกกลับไปเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งตัวนี้จะเป็นเหมือนตัวช่วยผ่อนแรงเราได้นะครับ ตอนที่เราดันดันขึ้นมานะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวนี้จะเป็นตัวตัวช่วยถ่วงนะ แต่จริงๆถ้าเรามีคนเยอะๆนะครับ สัก สามสี่ คนเนี่ยมันก็อาจจะสามารถดันได้เลยทีเดียว แต่เนื่องจากผมมีคนแค่สองคนนะ แล้วก็แม่ผมนะ ผมให้แม่คอยดึงเชือกทางด้านหลังนี้นะครับ ค่อยๆประคองแล้วก็ค่อยๆปล่อยไปนะครับ ตัวโครงสร้างนี้ก็จะพลิกกลับได้แบบ เก้าสิบ องศาไปครอบที่ตัวต้นมะม่วงได้พอดีเลยนะครับ ลักษณะแบบนี้เลย หลังจากที่ผมพลิกโครงสร้างนะครับของบ้านกระรอกเนี่ยมาครอบที่ต้นมะม่วงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝั่งที่ผมได้เว้นไว้ตอนแรกนะครับ เพื่อใช้ในการพลิกกลับด้านนะครับ ไม่ให้มันชนต้นมะม่วงเนี่ยผมก็มาเชื่อมโครงสร้างของตัวเหล็กเข้าไป เพื่อใช้ในการติดตะข่ายนะครับ ถัดมาก็มาเซตระดับนะครับ แล้วก็ยกตัวโครงสร้างของบ้านเนี่ยให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง แล้วก็เหมาะสมกับตัวต้นมะม่วง เซตระดับทั้งสี่ด้านเนี่ยให้มันได้ระดับทั้งหมดนะครับ ถัดมาผมก็จะใช้เป็นตัว ประตูเหล็กดัดนะครับ ซึ่งเป็นประตูเก่าที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็เอามาติดตั้งนะครับ ตัววงกบเนี่ยเข้าไปบริเวณด้านข้างของตัวเสาหนึ่งด้านเลยครับ แล้วก็หาระยะต่างๆ เชื่อมโครงเหล็กเข้าไปให้ตัววงกบเนี่ยยึดติดได้แน่นกับตัว ตัวโครงสร้างบ้านของกระรอกทั้งหมดเลยครับ เราก็จะสามารถติดตั้งตัวประตูเนี่ยนะครับที่เป็นตัวเหล็กดัดเนี่ยเข้าไปได้นะครับ แบบนี้เลย ซึ่งประตูเดี๋ยวผมก็จะทำสีเป็นสีดำอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับการสร้างบ้านกระรอกหลังนี้นะครับ ขนาดกว้าง สาม ยาว สาม สูง สี่จุดห้า เมตร ด้วยงบประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับสำหรับบ้านกระรอกหลังนี้นะครับ แล้วผมก็จะเอาตัวกระรอกเนี่ย เข้ามาทดสอบนะครับ เข้าไปที่กรงหรือว่าบ้านหลังนี้เลยนะครับ กระรอกตัวนี้ชื่อว่าเจ้าบาวนะครับ อายุประมาณสักห้าหกเดือนนะครับแฟนผมเอามาเลี้ยงตั้งแต่
นี่ครับน้องเข้ากล่องแล้วนะครับ น้องบาวครับผม
เขายังไม่ลืมตานะครับ ป้อนน้ำป้อนนม จนเขาเนี่ยมีความเชื่องระดับหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งกระรอกนะเป็นสัตว์ที่ชอบกระโดดโลดเต้นนะครับ
สร้างบ้านเองเลยนะ
ไปมานะครับ ถ้าอยู่ในกรงเล็กๆเนี่ยก็ดูสงสารเขานะครับ ก็เลย
กลับบ้านเลย
คิดว่าทำลักษณะแบบนี้น่าจะเหมาะสมกับกระรอกมากที่สุดแล้วนะครับผมจากนั้นนะครับผมก็สร้างบ้านให้เจ้าบาวนะครับ
ทำไม
ไว้หนึ่งอันนะครับ ซึ่งเป็นบ้านจากไม้อัดนะฮะ ทำง่ายๆนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยก็ใส่พวกเศษเมทัลชีทเก่าๆเข้าไปด้วยนะ แล้วก็ไปติดตั้งไว้ให้ ที่บนต้นมะม่วงนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาเจ้าบาวเนี่ยเข้ามานะครับ ให้เขาลองทดสอบ ใช้งานบ้านนะครับ อันนี้เขาก็ชอบนะครับ เข้าไปแล้วก็ พยายามที่จะหาอุปกรณ์วัสดุต่างๆนะครับที่อยู่รอบๆเนี่ยมาทำรังอะไรแบบนี้นะครับ
เอาจะมาอีก
สังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับ เวลาแฟนผมเข้าไปเนี่ยเขาชอบมาดึงผมนะครับ เหมือนเขาอยากได้อุปกรณ์หรือว่าวัสดุอะไรไปทำรังสักอย่างนะครับ แฟนผมเลยก็เลยไปได้เป็น อ่าเหมือนเป็นหญ้านะครับสำหรับกระรอกโดยเฉพาะเลยนะครับ เป็นใย ใยหญ้านะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นใยอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะมีความนุ่มนะครับ คล้ายๆกับเส้นผมเลยนะครับ พอเขาได้ไปเนี่ยเขาก็ ชอบอย่างมากเลยนะครับ ตัวนี้ จากนั้นเจ้าบาวนะครับ ก็เอาตัวยาย่านะครับ ตัวนี้เนี่ยเข้าไปทำเป็นเหมือนรังนอนของเขาเองนะครับ เขาก็จัดการทุกอย่างเองเลยนะครับ ทำในบ้านของเขานั่นแหละครับ ตรงนี้ก็แค่เตรียมพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มาให้เขา เพราะว่ายาย่าตัวนี้เนี่ยเขาทำมาสำหรับกระรอกโดยเฉพาะเลย เพราะว่าตัวนี้มันจะมีกลิ่นแบบธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตัวยาย่าก็จะไม่บาดตัวบาดขนอะไรของกระรอกด้วยนะครับ นะเผื่อท่านใดเลี้ยงกระรอกนะครับ สนใจเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลนะครับไว้ให้นะใน description หรือว่าในคอมเมนต์ลองเข้าไปดูได้นะ ตัวยาย่าตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสร้างเหมือนเป็นบ้านหรือว่าเป็นกรงใหญ่ๆให้กระรอกอีกอันนึงนะครอบกับต้นไม้เลยนะ อย่างที่ผมได้บอกไปว่ากระรอกตัวนี้เนี่ยเราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ถ้าเราปล่อยเขาไปธรรมชาติเลยเนี่ย ตอนนี้เขาคงหากินอะไรไม่ไม่เป็นแล้วนะเราอาจปล่อยไปจริงๆเนี่ยอาจจะ ไม่รู้ว่าจะอยู่รอดได้หรือเปล่านะ ผมก็เลยเลือกเป็นทางนี้นะครับ ก็คืออยากให้เขาอยู่แบบ ใหญ่ๆหน่อยนะครับ มีธรรมชาตินะ แล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นกับเขาได้นะ เพราะตอนนี้เขาต้องบอกว่า เขาก็ติดคนนะครับ เวลาแฟนผมเข้าไปหาเนี่ย เขาก็จะวิ่งลงมาหาเลย แล้วก็มาเล่นด้วย เอาอาหารต่างๆเนี่ยไปป้อนให้เขา เขาก็จะดีใจนะครับ แล้วก็จะมาเล่นด้วยตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมหวังว่าจะ เป็นไอเดียเป็นแนวทางแล้วกันครับ เผื่อท่านใดที่มีการเลี้ยงกระรอก หรือว่าจะเอาลักษณะแบบนี้เนี่ยไปปรับประยุกต์ใช้งาน อย่างอื่นเนี่ยก็ลองดูเป็นไอเดียเอาไปปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ